วิธีการเลือก Kalimba มีอะไรบ้าง วันนี้มีคำตอบค่ะ ก่อนจะไปฟังฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจให้ด้วยนะคะ เพื่อนๆที่อยากเข้ากลุ่มไปพูดคุยเรื่องของ Kalimba สามารถเข้าไปพูดคุยได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ สวัสดีค่ะสาจาก Kalimba Club นะคะ แหล่งรวบรวมความรู้เรื่องของ Kalimba ค่ะ วันนี้เนี่ยสาจะมาบอกเทคนิคนะคะ วิธีการเลือกซื้อ Kalimba ที่เหมาะกับเรามากที่สุดเลยนะคะ หลายคนเนี่ยถามคำถามนี้เข้ามากันเยอะมากเลยนะคะ วันนี้เนี่ยมีคำตอบนะ แต่ก่อนจะไปฟังเนี่ยสาฝากบล็อกด้วยนะคะ ตอนนี้เนี่ยเพจของเรามีบล็อกเพื่อนๆสามารถไปอ่าน หาความรู้เพิ่มเติมเกี่ยวกับ Kalimba ได้ตามบล็อกของเราเลย เดี๋ยวสาทิ้งลิงก์ไว้ด้านล่างนี้เลยนะคะก่อนจะไปฟังวิธีการเลือกซื้อ Kalimba เนี่ย ก่อนหน้านี้เนี่ยเราทำคลิปสอนเล่น Kalimba ภายใน 5 นาทีไปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถไปดูย้อนหลังได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลย Kalimba หรือเปียโนมือนะคะ เป็นที่ที่นิยมมากในตอนนี้นะคะ ไม่ว่าเราจะเปิด Facebook YouTube นะคะ Twitter Instagram เนี่ย เราก็จะเห็นวิดีโอคลิปเล่น Kalimba เนี่ยเยอะมากมายเลยนะคะ แล้วก็เสียงของเขาเนี่ยก็จะไพเราะมากๆเลยนะคะ ก็ถือได้ว่าตอนนี้เนี่ย Kalimba เนี่ยเป็นเครื่องดนตรีที่กำลังมาแรงเลยนะคะ หลายคนเนี่ยก็เลยมีคำถามนะคะ วันนี้เนี่ยสาก็เลยจะมาตอบคำถามนะว่าเจ้าตัว Kalimba เนี่ยมีวิธีการเลือกยังไงนะคะ ให้เหมาะกับเรานะ ก็หลักๆเนี่ยมีอยู่ 5 ข้อด้วยกันนะคะ วันนี้เนี่ยสาจะไล่ให้ตั้งแต่ข้อ 1 ถึงข้อ 5 เลยนะ มาเริ่มกันที่ข้อ 1 เลยค่ะ วิธีการเลือกซื้อ Kalimba ข้อ 1 เนี่ยก็คือเลือกตามประเภทของ Kalimba ก็อันดับแรกนะคะ เราต้องมาทำความรู้จักก่อนนะว่า Kalimba เนี่ยเขามีอยู่ 3 ประเภทนะคะ 1 แบบกล่องนะคะ แบบกล่องเนี่ยเขาจะให้เสียงที่กังวานที่สุดเลยนะคะ แล้วก็พกพาสะดวกเพราะว่าน้ำหนักเขาเนี่ยจะเบาที่สุดเลยนะคะ 2 นะคะ แบบเพจหรือแบบไม้นะเขาจะให้เสียงที่คมชัดที่สุดเลยนะคะ แต่ว่าอาจจะพกพายากหน่อยนะคะ เพราะว่าเขามีน้ำหนักเนาะ แล้วแบบที่ 3 นะคะก็คือแบบอะคริลิกนะ แบบอะคริลิกเนี่ยจะคล้ายๆแบบเพจหรือว่าแบบไม้นะคะ แต่ว่าพิเศษกว่านั้นก็คือรูปทรงค่ะ รูปทรงของเขาเนี่ยถูกดีไซน์มาให้น่ารัก แล้วก็มีหลายประเภทมีหลายแบบให้เลือกนะคะ ลายเนี่ยก็จะกิ๊บเก๋นะ หลักๆเนี่ยก็มี 3 ประเภทนะคะ ซึ่งเอาง่ายๆเลยทุกคนแบบกล่องเนี่ยเหมาะกับการเล่นให้เพื่อนฟังนะคะ เพราะเสียงเขาเนี่ยจะกังวานนะ แล้วก็พกพาสะดวกนะคะ ถ้าเป็นแบบไม้หรือแบบเพจเนี่ยเหมาะสำหรับคนที่อยู่หอพัก อยู่คอนโด ต้องการเล่นแบบเงียบๆนะคะ เพราะว่าเสียงเขาเนี่ยไม่ได้ดังกังวาน แต่ว่าเขาให้เสียงที่คมชัดนะคะ แล้วก็พกพาเนี่ยอาจจะลำบากหน่อย เพราะว่าเขาเนี่ยจะค่อนข้างหนักนะคะ แล้วก็อย่างแบบที่3เนี่ยคือแบบอะคริลิก แบบอะคริลิกเนี่ยอาจจะเหมาะกับสายแฟร์นะคะ อาจจะเหมาะกับคนที่ชอบถ่ายโซเชียลอะไรเงี้ย เพราะว่าเขาก็จะมีรูปทรงที่แบบกิ๊บเก๋เก๋ไก๋นะคะ เหมาะสำหรับการถ่ายโซเชียลเลยนะคะ ส่วนข้อดีข้อเสียแล้วก็ความแตกต่างของ 3 แบบเนี่ยสาเคยทำคลิปวิดีโอไปแล้วนะคะ เพื่อนๆสามารถดูย้อนหลังได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้ได้เลยนะ 2นะคะเลือกจากการใช้งานค่ะ การใช้งานของ Kalimba เนี่ยมีอยู่ 2 แบบนะคะ1นะคะก็คือ Kalimba แบบปกตินะ แบบปกติก็คือแบบใช้มือนะคะ แบบทั่วไปเลยที่เราเล่นกันนะ ไม่สามารถต่อสายแจ็คต่อลำโพงได้นั่นเองนะคะ2เนี่ยแบบไฟฟ้านะคะ Kalimba แบบไฟฟ้าเนี่ยก็คือสามารถต่อสายแจ็คต่อลำโพงได้3นะคะเลือกตามจำนวนคีย์ค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นแบบ 17 คีย์นะคะ แต่ในขณะเดียวกันเนี่ยก็มีตั้งแต่ 7 คีย์ 10 คีย์ 21 คีย์เลย ถ้าเป็นแบบ 7 คีย์นะคะ ก็จะมีขนาดเล็กนะ แล้วก็พกพาง่ายนะคะ ตัวโน้ตเนี่ยก็จะมีแค่ 7 ตัวทำให้ผู้เล่นเนี่ยสามารถเล่นได้ไม่ได้ยากมากนะคะ แต่ว่าถ้าสมมุติใครที่เหมือนแบบมีพื้นฐานอยู่แล้วนะคะ หรือว่าพอจะมีความรู้เรื่องของเครื่องดนตรีอยู่แล้วเนี่ย ก็สามารถจริงๆเราเลือกคีย์แบบเยอะหน่อยก็ได้นะ เราก็สามารถเล่นเพลงที่มันยากๆได้นะคะ ก็ลองดูนะว่าเราเนี่ยเหมาะสำหรับคีย์แบบไหนก็ลองเลือกดูนะ ข้อ 4 นะคะ เลือกตามคีย์เสียงค่ะ ส่วนใหญ่แล้วเนี่ยจะเป็นจูน C นะคะ จูน C จะเหมาะสำหรับมือใหม่นะแต่หากใครชอบเสียงต่ำนะคะ หรือว่าเสียงนุ่มๆ เหมือนแบบพี่ป๊อปปองกูลอย่างเงี้ย ก็สามารถเลือกจูน B ได้นะคะ แต่ถ้าต่ำกว่าคีย์ A แล้วเนี่ย ก็ส่วนมากเนี่ยจะไม่ค่อยมีใครนิยมเล่นกันแล้วนะคะ และข้อสุดท้ายนะคะ คือข้อ 5 นะ ก็คือเลือกตามยี่ห้อนั่นเองนะคะ แต่ว่าตรงนี้เนี่ยมีรายละเอียดเยอะมาก ถ้าเพื่อนๆเนี่ยสนใจก็คอมเมนต์มาบอกสาได้นะ เดี๋ยวสาจะทำคลิปสำหรับสอนเลือก Kalimba ตามยี่ห้อเลยนะคะ เพราะว่ามันละเอียดมากจริงๆ ถ้าสนใจเนี่ยก็คอมเมนต์มาได้นะ เดี๋ยวสาจะทำคลิปตอบเลย ก็สรุปจบกันอีกครั้งหนึ่งนะคะ วิธีการเลือก Kalimba ให้เหมาะกับตัวเราเนี่ยก็ถือว่าเป็นปัจจัยที่สำคัญนะคะ การที่เราจะเลือกเครื่องดนตรีสักชิ้นเนี่ยที่เหมาะกับเราเนี่ยก็ต้องมีปัจจัยที่เกี่ยวข้องนะคะ ก็เพื่อนๆสามารถเอาเทคนิคที่สาบอกเล่าวันนี้เนี่ยไปลองใช้กันดูนะว่าปรับใช้กับตัวเราแล้วเนี่ยมัน work หรือเปล่านะคะ ก็ยังไงเนี่ยคอมเมนต์มาบอกกันได้นะ หรือว่าถ้าอยากให้สาทำคลิปอะไรเกี่ยวกับ Kalimba เนี่ยก็คอมเมนต์มาพูดคุยกันได้อีกเช่นเดียวกันนะคะสำหรับวันนี้เนี่ยก่อนจากกันนะคะ ถ้าใครสนใจอยากซื้อสินค้าร้านสาเนี่ยก็สามารถติดต่อได้ตามลิงก์ด้านล่างนี้เลยนะคะ หรือว่า contact ตามนี้ได้เลยนะ วันนี้เนี่ยไปแล้วนะคะ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เพจให้ด้วยนะ เป็นกำลังใจให้กันด้วยนะคะ แล้วก็เจอกันในคลิปหน้านะ วันนี้ไปก่อนนะคะ บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ อันนี้น่ารักมากเพื่อนๆ <laughs> ไปแล้วนะ